โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสาม นะครับ ครั้งที่แล้วเราเปรียบเทียบเศษส่วนไปแล้วนะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึงเลย วันนี้มาพบกับการหาผลบวกเศษส่วนและการหาผลลบนะครับ วันนี้ไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนักเรียนได้ทำเอง การบวกและการลบเศษส่วน เนาะ บวกแล้วก็ลบนะครับ เศษส่วน มีวิธีการทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ถ้าตัวส่วนเท่ากันก็บวกกันได้เลยนะครับ บวกลบกันได้เลย ให้เท่ากันเนาะ ให้เท่ากันก่อนโอเค ทีนี้มาดูในข้อที่หนึ่งนะครับ เศษหกส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ มา เศษหกส่วนเก้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม เราลอกโจทย์อีกรอบหนึ่ง ใส่เครื่องหมายเท่ากับ มีเลขเก้ากับเลขสาม ก็เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ เลขเก้าเนี่ยเราไม่ต้องทำ เพราะว่ามันเป็นพี่ใหญ่แล้วเราต้องทำเลขสามให้มาเท่ากับเลขเก้าให้ได้ เพราะฉะนั้นเราลอกเศษหกส่วนเก้าอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไร แต่เศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยเราต้องหาเลขมาคูณ สามคูณด้วยอะไรถึงจะเป็นเก้าครับ ตรงนี้ สามคูณด้วยสาม เอาไว้แค่นี้เนาะ ไม่ต้องใส่เท่ากับ ให้เราไปใส่เครื่องหมายเท่ากับในบรรทัดต่อไป เศษหกส่วนเก้าเนี่ยเราไม่ได้คูณกับอะไร เราก็ลอกลงมาเหมือนเดิมนะครับทีนี้ตรงนี้บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเราคูณ เราก็คูณให้เรียบร้อย หนึ่งคูณสามได้สาม สามคูณสามได้เก้า นะ สังเกตเราทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้ว ทีนี้เวลาบวกกันนะครับ นำตัวเศษ อ่า เฉพาะตัวเศษนะครับ มาบวกลบกัน ทั้งวิธีบวกแล้วก็วิธีลบเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้แค่ตัวเศษมาบวกลบกันตัวส่วนเท่าเดิม ตัวส่วนเท่าเดิมนะครับ อย่าเอามาบวกกันนะ บางคนจะชอบเอาตัวส่วนมาบวกกัน ไม่ต้องนะครับ เวลาบวกบวกแค่ตัวเศษ หก บวกสาม กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นเก้า นะ แล้วก็อ่านที่ครูเขียนเมื่อกี้ ตัวส่วนเท่าเดิม ตัวส่วนเท่าเดิมก็คือเลขเก้านะครับ ทีนี้มาพิจารณาคำตอบก่อนถ้าคำตอบเป็นเศษเกิน เราควรทำเป็นจำนวนคละนะครับ นะ เขียนเยอะหน่อยนะ แต่อันนี้ไม่ต้องเขียนนะครับ สีแดงนะครูเขียนให้ดูเฉยๆ ถ้าคำตอบ เป็นเศษเกิน นะครับ ต้อง ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ ลืมหรือยัง เศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ ก็คือ นำมาหารกันนะครับ นำมาหารกัน ยาวหน่อย จะได้ไม่งงนะครับว่าทำยังไง นำมาหารกัน โอเค ตรงนี้ หาที่ทดเลย นะครับ สีเขียวคือเป็นทดละกัน สีเขียวอันนี้ เก้า หารด้วยเก้า เลขเดียวกันหารกันจะได้เลขหนึ่ง อันนี้ง่าย หรือจะหารยาวก็ได้นะครับ แบบนี้ เก้า หารด้วยเก้าก็ได้หนึ่งอยู่ดี เนาะ แต่อันนี้มันลงตัวพอดีก็เลยง่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้ ได้เลขหนึ่ง คำตอบก็คือ หนึ่งนะครับ แล้วก็ตอบที่ไม่พอก็ตอบด้านล่างก็ได้นะครับ หนึ่ง หนึ่งก็เป็นเลขไทยนะครับ ตอนตอบ อ่า ง่ายไหม ง่ายเนาะ ต่อไปข้อที่สอง เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ เราก็ลอกเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ลงมา กับเศษเจ็ดส่วนแปด ใส่เข้ามาเท่ากับ อ่ะ ลืมบอกทริคไปนิดนึง เวลาเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เอาให้มันตรงกันทุกบรรทัดนะ เพื่อความเรียบร้อย แล้วก็ถูกตามหลักนะครับ ถ้าเท่ากับอยู่ตรงนี้ เวลาเขียนก็เท่ากับให้มันอยู่ตรงกันนะครับ ต่อไป ทำตัวส่วนให้เท่ากัน ยี่สิบสี่ กับแปด แสดงว่า ยี่สิบสี่ เราไม่ต้องทำ เราก็ไปทำแปดนะครับ ก็ลอกเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่มาเหมือนเดิม บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปด ตรงนี้เราต้องหาเลขมาคูณนะครับ ให้แปดไปเท่ากับ ยี่สิบสี่ ให้ได้ แปดคูณด้วยอะไรเป็น ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะครับ คูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับบรรทัดถัดไป เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ เราไม่ได้ทำอะไร เราก็ลอกลงมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนก้อนนี้คูณกันให้เรียบร้อย ลอกใส่บรรทัดที่สอง เจ็ดคูณสาม เป็นยี่สิบเอ็ด แปด สาม ยี่สิบสี่ นะครับ เจ็ดบวกยี่สิบเอ็ด เวลาบวกเอาแต่ตัวเศษนะครับ อย่าลืม เจ็ดบวกยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบแปด ส่วนตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อย่าลืมเนาะ อ่ะ พิจารณาคำตอบ อ่ะ พิจารณาคำตอบตรงนี้ เป็นเศษเกินนะครับ เศษเกิน เพราะตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ยี่สิบแปด มากกว่า ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นเศษเกินเราก็ ต้องหาเลขมาหาร นะตรงนี้นะครับ ลอง ต้องคิดดูก่อนว่าเราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมนะข้อนี้เราสามารถทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำได้ อืมมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงตอนตอบนะครับ อีกตอนคิดเนี่ยไม่ยากหรอก ยากตอนตอบนะครับ อ่ะเศษส่วนอย่างต่ำ ทำยังไงล่ะ ลืมหรือยัง ก็คือหาเลขมาหารนะครับ ทั้งเศษและส่วน เลขอะไรที่สามารถหารได้ทั้ง ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบสี่ ครับ ความจริงเราตอบเท่านี้ก็ได้นะ แต่ว่า เราเพื่อความฉลาดของเราเราต้องทำต่อให้สุดนะครับ หาเลขมาหารครับ อะไรเอ่ย หารได้ทั้ง ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเลข สี่ ยี่สิบแปด หารด้วย สี่ ท่องย้อนกลับ สี่ อะไรเป็น ยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสี่ หารด้วย สี่ สี่ อะไรเป็น ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น จะตอบ ยี่สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ ก็ได้ หรือตอบเศษเจ็ดส่วนสิบหก ก็ได้ ทีนี้เศษเจ็ดส่วนหกเนี่ย มันยังเป็นเศษเกินอยู่ แต่ว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เออ มันยากตรงนี้แหละ ต้องมานั่งดูอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเศษเกินเราก็ควรที่จะนำมาหารกัน เศษเจ็ดส่วนหก ก็คือเอาเจ็ด ตั้งหารด้วยหก หกอะไรไม่เกินเจ็ด หก หนึ่งเป็นหก เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ตรงนี้เป็นเศษเนาะ คำตอบคือด้านบนนี้ เอาคำตอบมันมาก่อน คำตอบคือเลขหนึ่งใส่หนึ่งค่อมเส้นนะครับ แล้วเศษอะไร เศษอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือเศษหนึ่ง ส่วนตัวส่วนเท่าเดิมนะครับ หรือดูจากตรงนี้ก็ได้ ก็คือเลขหก เพราะฉะนั้นตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก ตรงนี้ตอบยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า ครูก็ให้นักเรียนตอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเก่งที่สุดคือแบบนี้ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ แล้วก็ตอบเลย ถ้าเกิดสามารถทำมาได้ถึงหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกเนี่ย แสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่อง เศษส่วนเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า เศษส่วนเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายเรื่อง ปนกันอยู่ ต้องทำเป็นเศษ เกิน ทำเป็นจำนวนคละ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เราทำบ่อยๆ มันจะเก่งเองเนาะ มาดูข้อที่สาม เศษสิบสองส่วนสิบหก ตอนบวกเศษส่วนเนี่ยไม่ยากเลย ยากตอนคิดคำตอบนี่แหละ นะครับ มีสิบหกกับสี่ แสดงว่าสิบหกไม่ต้องทำนะครับ แล้วก็ลอกมาอีกรอบหนึ่ง เศษสิบสองส่วนสิบหก บวกด้วย เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ เราต้องทำสี่ให้เท่ากับสิบหก สี่คูณสี่ อืม ทำวิธีคูณเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เศษสิบสองส่วนสิบหก บวกด้วย นี่คิดตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ ก็เป็นแปดสิบสี่นะครับ ส่วนสี่สี่ก็เป็นสิบหก เอาตัวเศษมาบวกกันเลย สิบหก อ่า พูดผิดนะครับ สิบสองบวกแปดสิบสี่ ก็จะได้เก้าสิบหก ส่วนสิบหก นั่นเอง ตรงนี้เป็นเศษเกินนะครับ เศษเกิน เราก็ต้องนำมาหารกัน เก้าสิบหก หารด้วย สิบหก สิบหกอะไรเป็นเก้าสิบหก ลองคิดสิ ให้เวลาแป๊บหนึ่ง จะได้ว่าเก้าสิบหก สิบหกคูณหกก็เป็นเก้าสิบหกพอดีนะครับ พอดีเลย เวลาพอดีปุ๊บ เอาแต่เลขหกมาตอบตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับหก ตอบ หกเป็นเลขไทย คิดได้ไหม ลองทำไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาดูว่าคำตอบถูกไหม ส่วนใหญ่วิธีการทำนักเรียนไม่ผิดหรอกครับ แต่ว่าคำตอบนี่แหละ เราต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ มันจะยากตรงนี้ เนาะ ถ้าถามว่าได้เก้าสิบหกส่วนสิบหกเนี่ย ก็เก่งแล้วนะครับ แต่ถ้าใครคิดได้เลขหกเฉยๆมาอีกเนี่ย ยิ่งเก่งเข้าไปอีก มันซับซ้อนตรงนี้แหละ เลยทำให้คณิตศาสตร์ดูยาก แต่ความจริงก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับ เราต้อง เรียนแล้วก็เข้าใจให้ได้ ค่อยๆฟัง ค่อยๆทำไปนะครับ มา เศษสี่ส่วนเก้า บวกห้า ทีนี้บวกห้าเนี่ย อ้าว ห้าเฉยๆเป็นจำนวนนับ นะครับ เอ๊ะ แล้วมันจะบวกกันยังไงเนี่ย ถ้าวิธีการทำของครูนะครับ ห้าเฉยๆเนี่ย มันก็คือเศษห้าส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรา เขาจะไม่ค่อยเขียนส่วนหนึ่งกัน เลขทุกเลข เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่นะครับ ก็คือมีส่วนหนึ่งทุก ทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าเขามักจะไม่เขียน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ เศษสี่ส่วนเก้าบวกด้วยเศษห้าส่วนหนึ่ง เอาแบบนี้ละกันเนาะ มีหนึ่งกับเก้า เก้าก็ไม่ต้องทำ เพราะฉะนั้นทำเลขหนึ่งนะครับ สี่ เศษสี่ส่วนเก้าลอกมา เศษห้าส่วนหนึ่ง หาเลขมาคูณครับ หนึ่งคูณอะไรได้เก้า ก็ง่ายเลย หนึ่งคูณเก้า อ่ะ เศษสี่ส่วนเก้าไม่ได้ทำอะไร ลอกมาอีกครั้งหนึ่ง ห้าเก้า สี่สิบห้า หนึ่งคูณเก้า เก้า เอาสี่บวกสี่สิบห้าเลย เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเก้าส่วนเก้านะครับ ก็ยังเป็นเศษเกินนะครับ ตรงนี้เราต้องหารต่อ เศษสี่สิบเก้าหารด้วยเก้า ลองหารไปก่อนสิว่าได้เท่าไหร่นะครับ ดูซิว่าคำตอบตรงกันไหม สี่สิบเก้าหารด้วยเก้า เก้าอะไรไม่เกินสี่สิบเก้าก็คือเก้าห้าสี่สิบห้านะครับ สี่สิบเก้าลบสี่สิบห้าได้เท่ากับสี่เป็นยังไงถูกไหม ลอกเลขห้าลงมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ห้าให้คว่ำเส้น เหลือเศษสี่แล้วก็ส่วนด้วยเลขเก้า อืม เดี๋ยวเรามาดูสี่กับเก้านะครับ เศษสี่ส่วนเก้า สี่กับเก้าหารมีเลขไหนหารได้บ้างครับ นอกจากเลขหนึ่ง ไม่มีนะครับ แสดงว่าคำตอบก็เท่านี้แหละ เนาะ เออ ทำไมต้องมาคิดหลายขั้นหลายตอนจังเลย ก็เพราะว่าเราเรียนเยอะนะครับ เรียนทั้งเศษส่วนอย่างต่ำ การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ เนาะ ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วนักเรียนจะเริ่มชิน ฮึบ อ่ะ มีใครถูกบ้างไหมครับ อืม โอเคเนาะ ตอบห้าเศษสี่ส่วนเก้านะครับ ตรงนี้ มา ทีนี้มาดูวิธีลบบ้าง วิธีลบก็คล้ายๆกับวิธีบวก ลอกเศษเจ็ดส่วนสามลงมา ลบด้วยเศษแปดส่วนสิบสอง มีสามกับสิบสอง สิบสองเราไม่ต้องทำ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเลขสามให้ไปเท่ากับเลขสิบสอง หาเลขมาคูณให้ได้ ใส่เครื่องหมายลบ ด้วยเศษสิบแปดส่วนสิบสอง สามคูณอะไรเป็นสิบสองครับ สามสี่ สิบสอง นั่นเอง อ่ะ ไปบรรทัดใหม่เลย อย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะครับ เจ็ดคูณสี่ก็เป็น ยี่ สิบแปด สามคูณสี่ก็เป็น สิบสอง อ่ะ ส่วนตัวส่วนเป็นเลขสิบสองเหมือนกันละเราสามารถนำเลขตัวเศษมาลบกันได้เลยยี่สิบแปดลบด้วยแปดก็เหลือ ยี่สิบส่วนสิบสอง อ่ะ ก่อนจะไปหารเราปกติเราจะเอายี่สิบตั้งหารด้วยสิบสองใช่ไหม อืมทีนี้ดูละทั้งเศษยี่สิบส่วนสิบสองเนี่ยเราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ในการนำมาหาร หารด้วยเลขอะไรดี ที่เวลาเราท่องแม่สูตรคูณแล้วเจอทั้งสิบสองแล้วก็ยี่สิบ อ่ะปกติมันก็จะใช้แม่สองใช่ไหมครับ ถ้าเราลองท่องผ่านๆแล้วก็แม่สี่ เราควรจะใช้แม่ที่มากที่สุดนะครับเพราะเราจะได้ทำรอบเดียว ดังนั้นเราควรเอาเลขสี่มาหารนั่นเอง อ่ะ ยี่สิบหารด้วยสี่ สี่อะไรยี่สิบ สี่ห้ายี่สิบ สิบสองหารด้วยสี่ สี่อะไรสิบสอง สี่สามสิบสองที่ตรงนี้ยังเป็นเศษเกินอยู่ไม่น่ามีอะไรหารได้แล้วนะครับ เราก็ต้อง ทำเป็นจำนวนคละโดยการนำห้าตั้ง หารด้วยสาม สามอะไรไม่เกินห้า สามหนึ่งเป็นสามลบกันเหลือสอง นะครับ ใส่เลขหนึ่งก่อนเหลือเศษสอง ส่วนสามนะครับส่วนเลขเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลย หนึ่งเศษสองส่วน สามนะครับ อืม เป็นไง เริ่มทำได้ไหมครับลองทำข้อต่อไปก่อนเลยก็ได้นะครับแล้วค่อยมาตรวจคำตอบกันทีหลังเนาะ มา ลอกเศษเก้าส่วนสิบลงมา ลบด้วยเศษสิบสองส่วนสามสิบตรงนี้ พิจารณาก่อนว่าตัวไหนเราไม่ต้องทำมีสิบกับสามสิบ สามสิบไม่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเศษเก้าส่วนสิบเราต้องหาเลขมาคูณทั้งเศษและส่วน คูณได้อะไรยังไม่รู้แต่รู้ว่าลบด้วยเศษสิบสองส่วนสามสิบแน่นอน สิบ คูณด้วยอะไรเป็นสามสิบ คูณได้สามนะครับทั้งเศษและส่วนอ่ะบรรทัดนี้เราก็เสร็จแล้วบรรทัดต่อไปคูณให้เรียบร้อยเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด สิบสาม สามสิบนะครับเพราะฉะนั้น เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบลบสิบเศษสิบสองส่วนสามสิบตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็ลบกันได้เอายี่สิบเจ็ดลบด้วยสิบสอง ก็จะเหลือสิบห้า ส่วนสามสิบนะครับ ทีนี้มันเป็นเศษส่วนแท้ ตรงนี้เป็นเศษส่วนแท้นะครับ เศษส่วนแท้คือตัวเศษมากน้อยกว่าตัวส่วนนะครับ น้อยกว่านะ ไม่ใช่มากกว่า ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเป็นเศษส่วนแท้นะครับ อ่ะ เศษส่วนแท้เรา เราไม่ต้องเอา สิบห้า หารด้วย สามสิบ นะ แต่ว่าเราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการหาเลขมาหาร มันไม่เหมือนกันนะครับ สีเขียวตรงนี้กับเลขที่มาหารเนี่ยคนละวิธีกันนะ อืม อย่าเพิ่งงงนะครับ เราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เลขอะไรที่หารได้ทั้ง สิบห้า และ สามสิบ อ่ะ สมมุติเอาเลขห้าก่อน ห้าอะไรเป็นสิบห้า ห้าสามสิบห้า ห้าอะไรเป็นสามสิบ ห้าหกสามสิบ อ่ะ อย่าเพิ่งตอบนะครับ ลองพิจารณาเศษสามส่วนหกก่อน เศษสามส่วนหก อะไรหารได้ทั้งเลขสามแล้วก็เลขหก ก็คือแม่สามนั่นเอง สามหารด้วยสามก็จะเป็นหนึ่ง เลขเดียวกันหารกันจะได้หนึ่งนะครับ หกหารด้วยสาม สามอะไรเป็นหก สามสองเป็นหก อ้าวโห ทำหลายชั้นมาก เศษหนึ่งส่วนสองก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่ามีเลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ถามว่าทำไมทำยาวจัง หารด้วยเลขอื่นได้ไหม อ่า ถ้าเราหารด้วยสิบห้าตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ทำแค่รอบเดียวก็ได้คำตอบเลยเนาะ อืม แต่อันนี้ครูทำให้ดูเฉยๆว่า เราควรพิจารณาเรื่อยๆว่ามันหารได้ไหม อ่ะ ทีนี้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราก็ตอบเลย ถามว่าเศษสิบห้าส่วนสามสิบ อย่างที่ครูบอกนะครับ มันไม่ได้ผิด แต่มันมีคำตอบที่ดีกว่านั้น เผื่อเราไปทำข้อสอบกขคง เราคิดมาได้เท่านี้ เอามันไม่เห็นมีคำตอบเลย ก็เพราะว่าครูเขาต้องการเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะครับ อืม มา ครูก็เลยให้ฝึกทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เผื่อแบบไปทำข้อสอบแล้วมันหาคำตอบไม่ได้ บางทีคำตอบมันอาจจะอยู่ในรูปอื่นที่เราไม่คาดคิด มา ห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ห้าเฉยๆก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งเนาะ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ เลขสี่ไม่ต้องทำ เราก็ทำเลขหนึ่งนะครับ มา หนึ่งคูณอะไรจะเท่ากับสี่ หนึ่งก็คูณสี่นั่นเอง แล้วก็ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิม ห้าสี่ เป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบส่วนสี่นะครับ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ตัวส่วนเท่ากันละ เราก็ลบกันได้ ยี่สิบ ลบออกหนึ่ง ก็จะเหลือ สิบเก้าส่วนสี่ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ พิจารณาก่อน สิบเก้า และก็สี่หารด้วยอะไรได้ เวลาเราท่องแม่สูตรคูณ ไม่มีนะครับ ไม่มีเนาะ ไม่ต้องหาให้เสียเวลานะครับ พอไม่มีปุ๊บ แต่อันนี้มันเป็นเศษเกิน เราควรจะนำมาหารกันให้เรียบร้อย โดยเอาตัวเศษตั้ง สิบเก้า หารด้วยสี่นะครับ สี่อะไรไม่เกิน สิบเก้า ลองคิดดูก่อนนะครับ สี่ สี่ สิบหก สิบเก้า ลบ สิบหก เหลือ เลขสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สี่ เศษสามส่วนสี่นะครับ มา สี่ เศษสามส่วนสี่ ก็เสร็จเลยนะครับ ไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะว่าหาเลขมาหารไม่ได้แบบนี้เนาะ อืม ไปข้อสุดท้ายแล้ว อ่ะ ลืมตอบแป๊บหนึ่ง แม่ลืมตอบได้ยังไงเนี่ย ที่เขาก็ให้มาน้อยนะครับ ก็เลยต้องมาตอบด้านล่างเกือบทุกข้อเลย อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วครับ เศษสิบสามส่วนยี่สิบห้า ลบด้วยเศษสองส่วนห้า นะ เราทำหลายข้อแล้ว ยี่สิบห้ากับห้า ยี่สิบห้าไม่ต้องทำ ลอกมา เศษสิบสามส่วนยี่สิบห้า ลบ เศษสองส่วนห้า ห้าคูณอะไรเป็นยี่สิบห้า ห้าคูณห้า นะครับ คูณทั้งเศษทั้งส่วนเลย ต่อไปไปบรรทัดที่สอง เศษสิบสามส่วนยี่สิบห้า ลอกลงมาเหมือนเดิม สองคูณห้าเป็น สิบ ห้าห้า ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวเศษเราก็ลบกันได้เลยนะครับ ตอบ เศษสามส่วนยี่สิบห้า พิจารณาก่อนอย่าเพิ่งดีใจ มันยากตรงนี้แหละ เลขอะไรหาร ทั้งสามทั้งยี่สิบห้าได้ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า ไม่มีนะครับ และอันนี้ก็เป็นเศษส่วนแท้ ถ้าเป็นเศษส่วนแท้ก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ไม่ต้องนำสามมาหารด้วยยี่สิบห้า แล้วก็ตอบเลย อ้าว กลายเป็นข้อสุดท้ายง่ายสุดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เนาะ ความยากของเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ที่การบวกลบเศษส่วน อยู่ที่คำตอบนะครับ คำตอบถ้า ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เราควรจะหารอีกนะครับ ทีนี้ถ้ามันออกมายังเป็นเศษเกินอยู่แบบไหน แบบนี้ เศษเกินคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะครับ เราก็ต้องนำมาหารกัน แล้วค่อยตอบนะครับ แบบนี้ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ